อยากจะบอกทุกคนว่ายังไม่เขียนบทนะครับ
เอ้า งูก็ต่อยพะนะ
ก็จะคิดไปด้วยนี่แหละ
ผู้ใดว่างูต่อย
มาเลยจ้า
พี่
โยกค่ะ
อืม งูมันก็
ผักบัว
งูภาษาอีสานต้องใช้คำว่าตอดแต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าโฉก
เห็นว่าใครใครเขากำพะนะพี่น้อง
งูมันก็ต่อย
บ่เขากำเป็น
ถ้าผึ้งผึ้งภาษาอีสานว่าตอด
ใครเขากำใครกินแรงมาน้ำกันนะจ๊ะ
จ้ะ
แต่ถ้าภาษาไทยก็คือต่อย
แซ่บเด้อเห็นหน้าตาเป็นแซ่บเด้อจ้า
ต่อยมวยผึ้งต่อยอะไรประมาณนี้เนาะสวัสดีค่ะน้องยู
อันนี้
ดีค่ะ
บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วค่ะ
คุณพาสึใหม่
พี่ อ้อน
อาทิตย์ละคลิป
หมูยอ
กินข้าวมา
หมูชมด้วยนะตอนแรกอะ
เรียนไง
เราก็คงชม
ขอน้องยูอาทิตย์ละคลิปนะคะ
วันเรานี่อะไรคะเขียบ
อ๋ออันนี้เขีย
เอาเขียบ อยากว่าผิดได้บอกก่อนเขียบอยากมองเป็นสับปะรดเนาะ
ไข่กรอบ
มันสิว่าบักนัด
อันนี้เขาเรียกเขีย
หมูยอ แต่ละซับของอาย
อันนี้กล้วย
กล้วย
วันนี้กินข้าวเช้าหรือยังคะน้อง
กล้วย
กล้วย
ยู
กินแล้วค่ะแม่
เรียกให้ถูกก็ต้องสะกดให้ถูกเพราะว่าเรา
มื้อนี้แม่เมียบักคักเลย
เราต้อง เพราะว่าเด็กสมัยนี้มันใช้ภาษาไทยไปอย่างอื่นแล้วไงเราก็ต้องอนุรักษ์ไปกล้วย
กินกับอันซุปหน่อไม้ไหมคะแม่
แม่เมื่อยบักคักเลยมื้อนี้แม่เข้าห้องน้ำประมาณเก้าเทื่อ
กล้วย
โอ้
สิได้ยุติการกินไว้ก่อน เข้าห้องน้ำประมาณเก้าเทื่อเที่ยวเข้าย่างกลับมาฮอดห้องไอ้ตาก็ได้กลับขึ้นไปอีก
โอ้ ว้ายเข้าห้องน้ำเก่าเทื่อ
จนไอ้ตามันหัวขวนพอออกจากประตูอ่ะป้าพอเดินออกจากประตูห้องน้ำมาใช่ไหม
เก่งดีค่ะ
มาถึงห้องไอ้ตาเจ้าเจี้ยวขึ้นมาอีกก็เดินกลับขึ้นไปอีก
ดีก็เกิด
เจ้าเจียว
อันก่อนเตยไม่ก่อนหยังก่อน
ดีก็เกิดกินแล้วหล่อแบบนี้หน้าตาแบบนี้จมูกโด่งแบบนี้
ก่อนเตยไม่ที่หลาเตยซ้อมมื้อนั้นก่อนหยังก่อน
กินดีโกโก้ทุกวัน
อ๋อสัญญาฮักดอกกระเจียวค่ะแม่
ท่านจะผอมแบบนี้เลยนะคะ
เป็นของเพลงของผู้ใด
เพลงนั้นอีพ่อแต่งขึ้นมานะเดี๋ยวมื้อนี้จ้ะ
เอาตี มันมีเกินนั้นมันบ่
มีค่ะแม่
เอาเกินจากน้อยๆดูอันนี้เป็นอันนี้กับอีพอตุ่มแต่งคือกันติ
แม่นค่ะ
น้อยเดียว
คือเสียงก็ทันได้มาหรอแม่
นิดเดียว เอฟซีหน่อยๆน้องยังไม่ตื่น
น้องยังไม่ตื่น
เป็นล่ำเดินติ
สิว่าจั่งใดล่ะแม่แม่นค่ะมันเป็นลำแต่ว่าเสียงหนูทันได้ตื่น
อ๋อเออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องก็ได้ฟังเองดอกอ๋อพ่อพ่อแต่งให้จากเพลงแล้วเพลงอันจากใจยูกิแล้วก็เพลงนี้อีกติ
จ้าแม่เอาแต่งหลายเพลงแล้วล่ะค่ะแม่แต่ทันได้ได้เฮ็ดดนตรีออกมาจ้ะ
อืม
แต่งไว้เป็นปึกเลยจ้ะแต่ว่าหากนักร้องจำเนื้อบ่ได้
วันนี้มาในเสื้อสีแดงนะคะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
ค่ะ วันเสาร์ วันเสาร์ตลาดใส่สีแดง
บ่เป็นหยัง ไม่ได้จังใส่ถือสีมื้อนี้แม่ไม่ได้ใส่สีม่วง
สีม่วงค่ะ
ไม่ได้ใส่เสื้อสีประจำวันดีดีเด้ วันเสาร์แล้วก็ใส่สีม่วงวันศุกร์แล้วก็ใส่สีฟ้า
กูว่ารู้ว่าสีไปเนี่ยกูจับถือกูใส่โดดมันเหมือนเป็นตัว
เอา
ไม่ได้เรียกกันนั่นเด้อ
บ่ได้เรียกมันเด้อ
มิกกี้เมาส์
ได้สามนาทีกับพ่อ อายิ้มหวานๆส่งท้ายหน่อยซ้อมเลยค่ะ
ซ่อมเลยปะ ก่อนพวกมึงเลย
เยอะ
จะซ้อมแล
ตอนนั้นแขนไม่
้วนะคะขอกำลังใจให้น้องยูกิด้วย
ค่ะ